ขอชัยชนะทรงสถิตอยู่กับท่าน คุดวิงเนี่ยแม่งตัวแรงเลยเหี้ย แรงไปไหน
Radiant's courier has been killed. All who step onto the battlefield risk this ultimate price.
เอาเพื่อ ไปตาย
เฮ้ยสวยงาม
เวนฟูตาย
สวยงาม
ไม่ต้องฟาร์มฉีกสเปคหรอกก็แค่ฆ่ามัน
เออ เออ ฆ่ามันครับพี่ ฆ่ามันครับพี่ดูม เฮ้ยสเปคอยู่ด้วยนะ โอ้โห ตายว่ะตายว่ะ เฮ้ยไม่ตายโอ้โห
พี่มาแล้วไอ้น้อง พี่ดูมฟาร์ม ดูมาแล้วลูก ดูมาแล้วลูก ดูมาแล้วลูก
พี่ดูมครับเร็วๆเลยครับพี่ เออ
โอ้ยเฮ้ยแม่งเปิดไอ้นี่พอดี สัตว์
บ้าไปแล้วเหรอ
มาเลยมันใบใหญ่ไปแล้วโอ้ยสเปคตัวจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ของจริงไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงหยุดทำไมอะ เป็นไรวะน่ะเอ้า
หลับอยู่หลับอยู่ เออ ให้พี่ ดูแข่งนี้
double Doom ไอ้เหี้ย double Doom double Doom กูมี2 Doom ไอ้สัตว์
นี่ไง
กูมีซูมดองโอ้โห
เราแทบ เรียบร้อยไปดิ เฮีย
ห้าวนะกับไอสัตว์นะมึงห้าวอ่ะ มึงห้าวอ่ะ มึงห้าวอ่ะ หุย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  คนหิว
วิ่ง คนอยู่2021
2025ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซเลนไซเลน เรียบร้อย
สเปคตัวจริงมั้ยเนี่ยตัวจริง
เฮ้ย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 
สปริงตัวเจ๊ก อันนี้ด้วยใช่ไหมตัวนี้ด้วยใช่ไหม ตัวนี้ด้วยใช่ไหม โอ้กูจะตายเฮียโอ้ยโอ
ไม่ตายห้รอ
ย
เป็นผู เฮ้ย
โอ้ย ได้ชีว่าแล้ว แต่มาส่งไม่ทันกลายเป็นศพไปก่อนเฮ้ย regen เยอะไม่มีวาร์ป เออเฮ้อหนุ่มสุดหล่อเฮีย
โอ้โหมันขยับไม่ได้
กูเพิ่งมาเฮีย วาร์ปไม่มีเพิ่งมีเฮีย
สวยครับสวยครับ อุ้ยสวย ไป สวยตัว มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่ระวัง
โอ้โห เฮีย เฮ้ยเจอว่ะ
เออเออ
ดูแม่งหมดไอ้เฮียใครก็ดูแม่งไปเถอะ ฝากไปจับทีสเปคอยู่ข้างหลัง พีเคไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปไหนหนู ไอ้วิงมึง มึงจะไปไหน ทำไมอ่ะ ทำไมมึงเป็นอะไร กูมีรถคูดาวไอ้เหี้ยหูย ของอย่างดี โอ้โหเฮียให้มันกลับไปเถอะปล่อยมัน รอบเลยเฮีย ปล่อยมาป้อมได้นะ ปล่อยมาป้อมได้ ถอยไปพวกเหี้ย ทำไมอะตีกูดิก็ตีกูดิ ก็ตีกูดิมาดิ ป้อมนะไปไล่มันเฉยนะ โหเพื่อนเรามันไม่ <laughs> เหี้ย
ป้อมก็ได้
ป้อมอะ ไอ้เหี้ยโอ้โหเมื่อกี้ไล่ดีเลย เหี้ยฮุนวิงเล่นดี
อืมป่วน
แต่คงต้องแบนแม่งไอ้เหี้ย เนี่ยอยู่ตลอดไปเลยเว้ยของกูอะ ตัวนี้หรือตัวไหน
ตัวโน้น
สเปคอยู่ข้างหลัง ตัวนี้หรือเปล่าจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ
ตัวนี้หรือเปล่า เออแต่มันทายรูนถูก มันทายรูนถูกว่าแบบรูนอะไรจะเกิดอะแต่ว่า ทิศทางที่รูนจะเกิดอะ หมายถึงว่ากูไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหนเว้ยบนหรือล่าง
อ๋อ รู้ว่ารูนอะไรใช่ไหม
เออรู้ว่ารูนอะไร
แต่บอกเลนไม่ถูก
ใช่มันมีครั้งหนึ่งที่กูเหลือไปเห็นมันทำนายว่า รูนไอ้นี่ไอ้ อาเคนจะเกิดข้างบนและแยกล่างจะเกิดข้างล่างกูก็คิดว่ามันจะไปเกิดข้างบนเว้ยกูก็ไปดูไม่เกิด
อืม
แล้วกูก็ลงไปดูข้างล่างเอ้ารูนแยกล่างเกิดข้างล่าง
เหี้ย
กูก็เลยเก็บ
ไอสัตว์พอชนะก็แดงอีกแล้ว